ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะได้วินิจฉัยว่าการกระทำของนายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งในการขึ้นเวทีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตโดยการยื่นข้อเรียกร้อง สิบ ข้อเพื่อการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง และสั่งให้ผู้ถูกร้องที่ หนึ่งถึงสาม กลุ่มองค์กรและเครือข่ายเลิกการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสอง ขณะที่รุ้งปนัสยาได้แสดงท่าทีไม่พอใจโดยอ้างว่าเนื่องจากศาลไม่เปิดโอกาสให้มีการไต่สวนเพื่อรักษาความยุติธรรมพร้อมทั้งยันว่าข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันไม่ได้มีเจตนาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุขแต่เพื่อธำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของสถาบันจากนั้นพบว่ามีการนำภาพฉากหลังการปราศัยของนางสาวปนัสยาขณะอ่านแถลงการข้อเรียกร้อง สิบ ข้อที่เวทีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปรากฏข้อความเราไม่ต้องการปฏิรูปแต่เราต้องการปฏิวัติมาหักล้างล่าสุดนายอัษฎางค์ยมนาคนักวิชาการอิสระโพสต์ใน เฟซบุ๊ก โดยนำคลิปในเหตุการณ์วันดังกล่าวมาเผยแพร่พร้อมระบุว่าชมและฟังชัดๆว่ารุ้งพูดอะไรไว้ในวันนั้นแก้ตัวว่าแค่ต้องการปฏิรูปแต่ตัวหนังสือข้างหลังขึ้นชัดเจนว่าต้องการปฏิวัติอันหมายถึงการล้มล้างหลักฐานที่เป็นประจักษ์แต่สามกีบมักขอหลักฐานเพราะไม่เคยเห็นข้อเท็จจริงอะไรเลยสักอย่างและจะเห็นเฉพาะข้อมูลเท็จที่บิดเบือนเท่านั้นโดยจากการชุมนุมปราศัยเพื่อเรียกร้อง สิบ ข้อที่เวทีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ้งปนัสยาได้ขึ้นปราศัยพาดพิงต่อสถาบันเอาไว้บางช่วงตอนว่าฝากทุกคนในที่นี่รัฐบาลบรมวงศานุวงศ์ทุกคนว่าประชาธิปไตยตั้งอยู่ในหลักการที่สำคัญคือเสรีภาพในการแสดงออกถ้าประเทศนี้ประชาธิปไตยจริงคุณจะพูดอะไรก็ได้แม้กระทั่งจะพูดว่าคุณไม่ต้องการสถาบันกษัตริย์คุณก็พูดได้สมัยก่อนจะมีคำที่หลอกกันว่าผู้ที่เกิดในราชวงศ์เป็นเทพเทวดามาเกิดถามหัวใจอันบริสุทธิ์ของคุณว่าแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าเทพมีนิสัยใจคอเช่นนี้
ค่ะ ฝากทุกคนในที่นี้ ทุกคนที่ดูผ่านไลฟ์และทุกคนที่อยู่ในรัฐสภานั่นที่อยู่รัฐบาล บรมสานุวงศ์ทุกคน ว่าประชาธิปไตยตั้งอยู่ในหลักการที่สำคัญคือเสรีภาพในการแสดงออก ถ้าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริง คุณจะสามารถพูดอะไรก็ได้ หรือกระทั่งคุณจะพูดว่าคุณไม่ต้องการสถาบันกษัตริย์คุณจะต้องพูดได้ ทุกคนคะ มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ที่เด็กคนแรกอาจจะโชคดีกว่าเด็กคนที่สอง ที่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองจากกินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เด็กคนที่สองมีหน้าที่ในภายภาคหน้าที่จะต้องก้มกราบเท้าเด็กคนแรก สมัยก่อนค่ะทุกคน มันจะมีคำที่ หลอกกันว่า ผู้ที่เกิดในราชวงศ์เนี่ย เป็นเทพเทวดามาเกิด ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะถามหัวใจอันบริสุทธิ์ของท่านเองดีๆแน่ใจจริงๆแล้วใช่ไหมว่าเทพมีนิสัยใจคอเช่นนี้